สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ รายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่ะ สอนโดยคุณครูพัชรินทร์ชัยเลิศค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า เรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ ซึ่งตัวชี้วัดทั้งหมดจะมีอยู่ สอง ข้อด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง อธิบายการเปลี่ยนสถานะของสสาร เมื่อทำให้สสารร้อนขึ้นหรือเย็นลง โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ สอง อธิบายการละลายของสารในน้ำ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ อันนี้เป็นตัวชี้วัดที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะคะ ค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหมายถึง การเปลี่ยนแปลงของสารที่เกี่ยวกับสมบัติทางกายภาพ โดยไม่มีผลต่อองค์ประกอบภายใน และไม่เกิดสารใหม่ เช่นตัวอย่างนะคะ การเปลี่ยนสถานะของสาร หรือการละลายของสารในน้ำค่ะ การเปลี่ยนสถานะของสสาร นักเรียนคะ เมื่อมีการเพิ่มหรือลดความร้อนให้กับสสารบางชนิด สสารชนิดนั้นจะเกิดการเปลี่ยนสถานะนะคะ เช่น การเปลี่ยนสถานะของน้ำ คุณครูขอยกตัวอย่างดังภาพนะคะ อาจะเป็นการเปลี่ยนสถานะของน้ำนะคะ เมื่อมีการเพิ่มหรือลดความร้อนนะคะ เด็กๆลองมาดูที่น้ำที่อยู่ในสถานะของแข็งนะคะ หรือที่เรารู้จักกันก็คือน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งเมื่อได้รับความร้อนนะคะ หรือเพิ่มความร้อนให้กับน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งก็จะเกิดกระบวนการนะคะ การหลอมเหลวนะคะ ก็จะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายมาเป็นของเหลวนะคะ ซึ่งก็คืออยู่ในอุณหภูมิห้องของเราก็คือน้ำที่เราดื่มใช้ดื่มในชีวิตประจำวันนะคะ หลังจากนั้นน้ำซึ่งอยู่ในสถานะของเหลวนะคะ นักเรียน เมื่อเรามาเพิ่มความร้อนให้กับน้ำนะคะ ซึ่งอยู่ในสถานะของเหลว น้ำซึ่งอยู่ในสถานะของเหลวก็จะเกิดกระบวนการการกลายเป็นไอนะคะ เปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอน้ำหรือซึ่งอยู่ในสถานะแก๊สนั่นเองนะคะ เหมือนเรานำน้ำอยู่ในหม้อนะคะ ไปต้มหรือให้ความร้อนนะคะ เมื่อน้ำหรือของเหลวได้รับความร้อนแล้วก็จะเกิดกระบวนการการกลายเป็นไอนะคะ ซึ่งจะอยู่ในสถานะของแก๊สลอยขึ้นไปในอากาศนะคะ อันนี้คือขั้นตอนหรืออีกอันหนึ่งนะคะ เมื่อมีการเพิ่ม ความร้อนให้กับน้ำแข็งนะคะ ก็จะเกิดกระบวนการการระเหิดนะคะ ระเหิดกลายเป็นไอน้ำได้นะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูขั้นตอนในการลด ความร้อนกันบ้างนะคะ ว่าในขั้นตอนลดความร้อนนะคะ จะเกิด กระบวนการการเปลี่ยนสถานะอย่างไร คุณครูขอ ให้นักเรียนย้อนมาดูที่น้ำเมื่อเปลี่ยนสถานะจาก ของเหลวกลายเป็นไอน้ำหรือแก๊สแล้วนะคะ เมื่อเราลดความร้อนหรือลดอุณหภูมิลงนะคะ น้ำซึ่งอยู่ในสถานะแก๊สหรือเราเรียกว่าไอน้ำก็จะเกิดกระบวนการการควบแน่นนะคะ กลายเป็นหยดน้ำหรือของเหลว เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างที่เราเห็นชัดเจนที่สุดก็อย่างเช่นเรา ตั้งน้ำทิ้งไว้นะคะ ตั้งน้ำขวดน้ำเย็นทิ้งไว้ เมื่อถึงเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ เราลดความร้อนลงนะคะ กระบวนการ ก็จะเกิดการ ควบแน่นนะคะ จากไอน้ำซึ่งเกาะอยู่บริเวณรอบๆแก้ว ก็จะกลายเป็นหยดน้ำหรือของเหลวที่เกาะอยู่รอบๆแก้วนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อของเหลวนะคะเราลดความร้อน ยกตัวอย่างง่ายๆ เรานำน้ำซึ่งเป็นของเหลวไปแช่ในช่องฟิตนะคะ หรือลดความร้อนลงอย่างรวดเร็วนะคะ น้ำก็จะเปลี่ยน จากสถานะของเหลวกลายเป็นของแข็งกลายเป็นของแข็งหรือน้ำแข็งอยู่ในตู้เย็นหรือในช่องฟรีซที่เราเห็นในชีวิตประจำวันนะคะะต่อไปอีกอันนึงนะคะ ลดความร้อนอีกกระบวนการหนึ่งก็คือ ไอน้ำนะคะ เมื่อลดความร้อนอย่างรวดเร็วนะคะ จนถึงทำให้ถึง น้ำถึงจุดเยือกแข็งนะคะ น้ำก็จะเปลี่ยนสถานะจาก ไอน้ำกลายเป็นของแข็งหรือเกล็ดของแข็งยกตัวอย่างอย่างเช่นกระบวนการเกิดการ หิมะตกนะคะที่ซึ่งอยู่ในต่างประเทศนะคะ ก็ที่อากาศหนาวๆนะคะ ไอน้ำเมื่อไปกระทบกับความเย็นจนถึงจุดเยือกแข็งก็จะกลายเป็น เกล็ดน้ำแข็งซึ่งอยู่ในสถานะของแข็งนั่นเองนะคะอันนี้คุณครูขอยกตัวอย่าง ให้เห็นนักเรียนเห็นภาพนะคะ เดี๋ยวหน้าต่อไปเราจะไปเรียนรู้แต่ละกระบวนการการเปลี่ยนแปลงของสารต่อไปค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการเปลี่ยนสถานะของน้ำนะคะ ซึ่งคุณครูขอยกตัวอย่างการเปลี่ยนสถานะของน้ำเริ่มต้นจากนะคะ น้ำที่อยู่ในสถานะของแข็งก็คือน้ำแข็งนะคะ ลูกศรสีแดงบ่งบอกถึงการเพิ่มความร้อนให้กับน้ำแข็งนะคะ จะเกิดกระบวนการแรกนะคะ ก็คือกระบวนการการหลอมเหลว เปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลวนะคะ หลังจากนั้นน้ำก็จะหลอมเหลวกลายเป็นของเหลวนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ น้ำซึ่งอยู่ในสถานะของเหลว เราจะใช้ลูกศรสีเขียวนะคะ ย้อนกลับไป นี้บ่งบอกว่าเป็นการลดความร้อนนะคะ พอลดความร้อนให้กับน้ำซึ่งอยู่ในสถานะของเหลวแล้วปุ๊บ ก็จะเกิดกระบวนการที่สองค่ะ นักเรียน ก็คือกระบวนการการแข็งตัวนะคะ กระบวนการการแข็งตัวจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลว เปลี่ยนไปเป็นของแข็งนะคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการเปลี่ยนสถานะสองขั้นตอนนะคะ เมื่อมีการเพิ่มหรือการลดความร้อนค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ำอีกสองกระบวนการนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ หลังจากที่น้ำนะคะอยู่ในสถานะของเหลวแล้วนะคะ เมื่อเรามีการเพิ่มความร้อนโดยใช้ลูกศรสัญลักษณ์ลูกศรสีแดงนะคะ เป็นการเพิ่มความร้อน น้ำที่อยู่ในสถานะของเหลว ก็จะเปลี่ยนสถานะนะคะ กลายเป็นสถานะแก๊ส ก็คือมีการเพิ่มความร้อน ซึ่งกระบวนการกลายเป็นไอ ก็ยังแยกแยกออกเป็นอยู่สองกระบวนการหลักๆนะคะ หนึ่งก็คือกระบวนการการระเหยค่ะ เปลี่ยนสถานะจากของเหลวที่อยู่บริเวณผิวหน้า ผิวหน้าของของเหลวนะคะ กลายเป็นแก๊สนะคะ กระบวนการที่สอง หลังจากที่อุณหภูมิหรือน้ำ อุณหภูมิของน้ำเริ่มสูงขึ้นแล้วนะคะ ก็จะเกิดกระบวนการเดือดนะคะ การเดือดเป็นการเปลี่ยนสถานะของเหลวโดยเพิ่มความร้อนจนถึงจุดเดือดจนกลายเป็นแก๊สหรือไอน้ำนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อน้ำเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊สหรือไอน้ำแล้วปุ๊บนะคะ เมื่อมีการลดความร้อนค่ะ เริ่มลดความร้อนหรือลดอุณหภูมิลงนะคะ ก็จะเกิดกระบวนการเปลี่ยนสถานะอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่จะเปลี่ยนสถานะย้อนกลับค่ะ ก็คือจากของเหลวก็จะเกิดกระบวนการควบแน่นกลายเป็นแก๊สนั่นเองนะคะ สังเกตจากที่นักเรียนยกตัวอย่างอย่างเช่นนักเรียนทำกับข้าวนะคะ แล้ว ต้มต้มน้ำจนเดือดนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ นักเรียนสังเกตเวลานักเรียนเปิดฝาหม้อขึ้นปุ๊บ นักเรียนจะสังเกตว่าไอน้ำมันมากระทบกับฝาหม้อน้ำนะคะ ฝาหม้อปุ๊บก็จะเกิดกระบวนการควบแน่นนะคะ ก็คือไอน้ำไปกระทบกับความเย็นที่บริเวณฝาก็จะเกิดกระบวนการการควบแน่น เปลี่ยนจากแก๊สหรือไอน้ำกลายเป็นหยดน้ำที่เกาะอยู่บริเวณฝาหม้อนั่นเองนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องการเปลี่ยนสถานะของสสาร คุณครูขอยกตัวอย่างการเปลี่ยนสถานะของเกล็ดไอโอดีนนะคะ เกล็ดไอโอดีนนะคะ เมื่ออยู่ ในสถานะของแข็งก็จะเป็นเม็ดเม็ดเป็นเกล็ดอย่างนี้นะคะ เมื่อเราเพิ่มความร้อนก็คือลูกศรสีแดงนะคะ เพิ่มความร้อนให้กับเกล็ดไอโอดีน เกล็ดไอโอดีนจะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งนะคะ กลายเป็นไอหรือเป็นสถานะแก๊สนะคะ เป็นไอโอดีนลอยขึ้นไปอยู่ในชั้นบรรยากาศอย่างนี้นะคะ เราเรียกว่าสถานะแก๊ส กระบวนการที่ของแข็งเปลี่ยนเป็นแก๊สทันทีโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการของเหลว เราเรียกกระบวนการนี้ว่าการระเหิดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อไอ หรือไอโอดีนที่อยู่ในสถานะแก๊สนะคะ ได้รับ ลดการลดความร้อนลงนะคะ ไอของไอโอดีนนะคะ ที่อยู่ในสถานะแก๊สก็จะเกิดกระบวนการ กลับคืนสู่สถานะของแข็งนะคะ เราเรียกกระบวนการการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของแข็งทันทีนะคะ โดยไม่ผ่านกระบวนการที่เป็นของเหลวเลย เราเรียกว่ากระบวนการการระเหิดกลับค่ะ อันนี้ก็คือกระบวนการตัวอย่างการเปลี่ยนสถานะของเกล็ดไอโอดีนที่ทำให้นักเรียนเห็นว่ามีทั้งกระบวนการก็คือเมื่อเพิ่มความร้อนทำให้เกิดกระบวนการการระเหิด ถ้าลดความร้อนนะคะ จะทำให้เกิดกระบวนการการระเหิดกลับค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพข้อที่สองนะคะ ก็คือการละลายของสารในน้ำค่ะ การละลายของสารในน้ำคือการนำสารมาผสมกับน้ำ แล้วสารชนิดนั้นสามารถผสมรวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวกับน้ำได้ทุกส่วนนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างเกลือแกงนะคะ เมื่อนำมาละลายในน้ำก็จะได้สารละลายก็คือน้ำเกลือนะคะ ซึ่งเป็นสารละลาย เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ โดยน้ำจะทำหน้าที่เป็นตัวทำละลายนะคะ เกลือจะเป็นตัวละลายนะคะ โดยที่มีคุณสมบัติเป็นทางกายภาพก็คือคุณสมบัติของเกลือยังมีคุณสมบัติเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เพียงแต่ว่าละลายอยู่ในน้ำเท่านั้นเองนะคะ และตัวอย่างที่สองนะคะ ก็คือสารที่ไม่สามารถละลายน้ำได้นะคะ ก็อย่างเช่นดินทรายที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็คือเมื่อเอาดินทรายมาผสมกับน้ำก็จะ ไม่ละลายกันนะคะ ก็จะไม่เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนนะคะ ซึ่งนอกจากเกลือแกงแล้วในชีวิตประจำวันยังมีสารต่างๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งสามารถละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำได้นะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างน้ำตาลทรายนะคะ หรือเกล็ดด่างทับทิมนะคะ หรือสีผสมอาหารแอลกอฮอล์นะคะ ก็สามารถละลายในน้ำได้ หรือแม้แต่กระทั่งสารที่อยู่ในสถานะแก๊สก็อย่างเช่นแก๊สออกซิเจนนะคะ ก็สามารถละลายในน้ำได้ อันนี้ขอยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของสารทางกายภาพนะคะ อยู่สองอย่างด้วยกันนะคะ หนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารนะคะ สองก็คือการละลายของสารในน้ำค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของสารแล้วนะคะ มีทั้งหมดอยู่สองข้อด้วยกันก็คือ การเปลี่ยนสถานะของสสาร สอง การละลายของสารในน้ำกันไปแล้วนะคะ ขอนักเรียนนำความรู้ที่ได้รับนะคะ ไปตั้งใจทำแบบทดสอบหรือใบงานที่คุณครูมอบหมายให้สำเร็จแล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะเจอกันชั่วโมงต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะนักเรียน